คนป่วยคนใกล้จะตายเนี่ยเหรอ จริงๆอยากให้ทำอย่างยิ่งคือ หลายโรงพยาบาลแล้วนะนำไปทำนะ เพราะพระศาสดาในผัคคุณสูตรเนี่ย ในช่วงมรณกาเล นะช่วงมรณกาเลคือในการแห่งมรณะเนี่ย ใครได้ยินได้ฟังคำศาสดา สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นจะสิ้น ได้เป็นอริยบุคคลอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปสู่ปุริสคติเจ็ดอนาคามีเลย ขั้นต่ำ ปุริสคติเจ็ดเนี่ย ปรินิพพานหกแบบ ไปเกิดในสุทธาวาสอีกหนึ่ง แล้วผลของศพเนี่ยโยมทำวิจัยสิ อยากให้ทำวิจัยจะตาย หลายที่กำลังทำนะ เพราะศพเนี่ยผู้เจ้ายืนยันว่าอินทรีย์จะผ่องใส นะโยมเข้าไปดูในเว็บของนิติเวชวิทยาแล้วกันว่า อาการแข็งทื่อจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่จะศพที่ฟังคำของตถาคตจะไม่ผ่านอาการนี้ คนละรูปแบบเลย ใครทำวิจัยได้อะไรก็ลองทำไปดูเนาะ แต่เพราะว่า